เราจะนั่งเฟอร์รี่ผ่านเพื่อไปยังชนะคาเล่นะคะ ก็คือจะเป็นสองช่องทางที่เอ่อสองช่องแคบที่สำคัญนะคะของที่ตุรกี เมเอ่อสำหรับโปรแกรมเที่ยวในตอนเช้านะคะ ตอนแรกในช่วงเช้าเราจะเริ่มที่พระราชวังท็อปกะปือก่อนนะคะ ก็คือ ท็อปกะปิ เราจะเที่ยวพระราชวังกันตอนเช้านะคะ แล้วก็จะไปชมในพระราชวังมีอะไรบ้างนะคะหนึ่งมีเพชรนะคะขนาด มหึมานะคะ แปดสิบหก กะรัตแต่มองไปมองมานะคะ หลายท่านเนี่ยเห็นมีมติตรงกันว่าเหมือน เหมือนพลาสติกที่สำเพ็งบ้านเรานะคะ <laughs> มีขนาดใหญ่จริงนะคะ แต่ว่าเจียระไนเนี่ยไม่ค่อยสวยเหมือนบ้านเรานะคะ ก็คือเขาจะเน้นความใหญ่ ขนาดให้ใหญ่มหึมาอย่างเดียวก็จะมีขนาดทั้งสิ้นนะคะ แปดสิบหก กะรัตเราจะไปได้ไปดูกันนะคะ แล้วก็มีกริชทองคำมีเสื้อผ้าของสุลต่านแล้วก็ข้าวของต่างๆนะคะ อยู่ในพระราชวัง หลังจากที่เที่ยวในพระราชวังเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะไปเที่ยวที่ Blue Mosque นะคะ แล้วก็ Hippodrome นะคะ Blue Mosque เนี่ยก็คือจะเป็นมัสยิดอีกหนึ่งที่อีกอีกหนึ่งสถานที่ที่สำคัญของคนตุรกีนะคะ แล้วก็ไปเที่ยวที่ Hippodrome นะคะ ไปที่สนามแข่งม้าหลังจากนั้นเนี่ยก็จะพาทุกท่านนะคะ ไปทานอาหารจีนนะคะ มื้อแรกยังไม่ทำร้ายกันด้วยการที่ให้ทานอาหารท้องถิ่นนะคะ เรายังจะสร้างความคุ้นเคยก่อนนะคะ ที่เป็นอาหารจีนแต่ว่าก็อย่าคาดหวังอีกเช่นกันนะคะ มาที่นี่เนี่ยเราจะเจออะไรเซอร์ไพรส์หลาย ๆ อย่างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย <laughs> เราอย่าคาดหวังเอาไว้นะคะว่าอาหารเนี่ยจะเป็นรสชาติ อย่างที่อาหารจีนแบบบ้านเรานะคะ เพราะที่นี่เนี่ยถ้าไม่เค็มมากก็คือจะจืดมากนะคะ หลังจากทานอาหาร จีนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นเวลาที่เหมาะสมมากสำหรับทุกท่านนะคะ ในการที่จะ หลับพักผ่อนนะคะ เพื่อ save แรงไว้นะคะพรุ่งนี้จะไปเที่ยวทรอยนะคะ จะได้ไปเป็นเฮเลนนะคะ จะได้ไปเป็นเจ้าชายปารีสกันที่ทรอยนะคะ ก็ พักผ่อนให้เต็มที่ เอ่อ อาจจะหนาวแต่ไม่ไม่หนาวมากค่ะ ก็จะประมาณ สิบ นิดๆนะคะสิบสาม สิบสี่ ประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ายิ่งออกไปนอกเมืองเนี่ยยิ่งที่คาปาโดเกียเนี่ยอากาศจะยิ่งใช่ค่ะ วันต่อๆไปเนี่ยดีกรีความเย็นจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็ หลายๆท่านพกขน fur มาใช่ไหมคะ เห็นกระเป๋าใบใหญ่กันมาก <laughs> ก็อากาศ อากาศจะค่อนข้างที่จะเย็นขึ้นเย็นขึ้นนะคะ แล้วก็กลับมาวันสุดท้ายเนี่ยก็คาดว่าอิสตันบูลก็น่าจะค่อนข้างเย็นขึ้นแล้ว เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงเริ่มต้นของฤดูหนาวอะค่ะ ก็อากาศจะเพิ่งสตาร์ทเอ่อล่าสุดนะคะ เมื่อเดือนที่แล้วประมาณสิ้นเดือนเนี่ยอากาศจะยังอยู่ที่ประมาณ สิบแปด ยี่สิบ สิบแปดถึงยี่สิบ ประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็จะหนาวขึ้นเรื่อยๆ เขาคาดว่าสิ้นปีนี้นะคะ ที่ตุรกีจะมีหิมะตกเช่นเดียวกัน เดียวกันนะคะ ถ้าเกิดท่านไหนประทับใจนะคะ อยากจะมาเล่นหิมะที่ตุรกีนะคะ กลับมาได้อีกครั้งนะคะ ในช่วงช่วงปีใหม่นะคะ